ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคิดอย่างเป็นระบบเนี่ย เราลองเอาเส้นมาแบ่งเป็นกลุ่มๆดูเนี่ย แล้วเราจะเห็นว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะหาตัวเลขได้เร็วขึ้น แล้วยิ่งโดยเฉพาะเลขกลุ่มนี้ผมตั้งใจที่จะวางไว้เป็นกลุ่มๆด้วยดังนั้นพอมันวางไว้เป็นกลุ่มๆเนี่ยมันจึงทำให้พอเราแบ่งตารางไปแล้วเนี่ยเรายิ่งหาง่ายเข้าไปใหญ่ทุกท่านลองสังเกตดูครับเลขหนึ่งอยู่ตารางบนซ้ายนะครับบนซ้ายแล้วก็ไล่มาสองไล่มาสามไล่มาสี่ไล่มาห้านะครับตามตารางลงไปนะครับพอเก้าเสร็จปุ๊บไล่ขึ้นมาสิบก็กลับขึ้นไปอยู่ด้านบนเหมือนเดิมอันนี้คือระบบการคิดอย่างเป็นระบบนะครับค่อยๆแยกแยกแยกไฟล์ทีเนี้ยเวลาเราเอาเรื่องอย่างเงี้ยมา ปรับมุมในการคิดในการทำเก็บไฟล์ของเราเนี่ยจะเก็บยังไงไม่ให้อะไรก็งานด่วนอะไรก็งานเยอะถ้าไม่งั้นก็เอาไว้บนหน้าจอไว้ก่อนแล้วการการหาไม่เจอทำอย่างไรดีนะครับสร้างหน้าจอเดสก์ท็อปใหม่สำรองขึ้นมาหนึ่งอันครับทีนี้เราจำเป็นต้องมารู้ก่อนครับว่าแล้วไฟล์แต่ละไฟล์มันมีนามสกุลอะไรบ้างนะครับผมเพื่อให้เราสามารถที่จะจัดแยกไฟล์ได้ง่ายขึ้นเมื่อเรารู้แล้วว่าไฟล์ประเภทไหนเป็นอะไรเราก็จะสามารถจัดแยกได้ง่ายขึ้นหนึ่งไอคอนลักษณะไอคอนมันจะฟ้องอยู่แล้วว่ามันเป็นไฟล์ประเภทไหนสองรูปแบบของนามสกุลจะทำให้ตัวไอคอนมันเปลี่ยนแปลงไปแต่มันก็จะมีเหมือนกันครับประเภทไฟล์บางไฟล์ที่มันหานามสกุลไม่เจอดังนั้นมันก็จะอยู่แบบ อยู่แบบโดดๆเป็นไฟล์หน้าขาวๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรดังนั้นถ้าไฟล์ประเภทนี้เนี่ยเราอาจจะต้องแยกไว้จุดหนึ่งแต่เราสามารถมโนเองได้ไหมครับบอกว่าเฮ้ยไฟล์เนี้ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Word นะแล้วทำยังไงครับใส่ .doc เข้าไปเลยได้ไหมครับ คำตอบครับก็คือฉันใดฉันนั้นครับสาวๆคนไหนชอบณเดชน์อยากจะใช้นามสกุลเดียวกับณเดชน์เหลือเกินบอกว่างั้นฉันเปลี่ยนเป็นคุกิมิยะเลยได้ไหมนะอ่าเปลี่ยนนามสกุลจากอ่า ของเดิมเนี่ย มาใช้คุกิมิยะเลยได้ไหมคำตอบคือท่านเปลี่ยนนามสกุลได้ครับแต่ณเดชน์เขายอมรับท่านหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับดังนั้นอันนี้ก็ฉันใดฉันนั้นครับท่านเปลี่ยนนามสกุลให้ไฟล์นั้นได้แต่ ตัวของโปรแกรมเองก็จะไม่รับท่านไม่รับเหมือนกันว่ามันใช่โปรแกรมนี้เหรอดังนั้นไฟล์พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดจากอะไรครับบางทีไปดาวน์โหลดรูปภาพมาจากอินเทอร์เน็ตอันนี้บางคนจะต้องเคยเจอครับดาวน์โหลดรูปภาพมาจากอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยภาพที่เราอยากได้เนี่ยอยากเอามาใช้งานเนี่ย ดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยมาลงอยู่บน Windows เนี่ยเห็นชัดเลยว่าเป็นภาพแล้วก็โชว์ display อย่างดีใช้ได้แต่พอเวลาดึงเอาเข้าไปใช้กับ ตัว Word เองตัว Excel เองตัวอะไรเองก็ตาม มันไม่ยอมครับ แล้วมันบอกว่ามันไม่รู้จักไฟล์ตัวนี้เกิดอะไรขึ้นอ้าวแล้วก็ดึงมาเป็นไฟล์รูปภาพเหรอไม่ใช่เหรอไม่ใช่ครับ เพราะเนื่องจากว่ามันมีบางนามสกุลครับที่เขาจงใจที่จะทำให้มันเป็นนามสกุลที่มันใช้ไม่ได้กับการเปิดรูปภาพ หรือว่าโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมปฏิบัติการที่มองว่าเป็นรูปภาพ อย่างเช่น นามสกุล dot web dot web ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเวลามามาเป็นรูปภาพเลย เห็นเป็นรูปภาพเลย แต่เวลาดึงไปใช้ใน Word ดึงไปใช้ทำรูปทำอะไรทำไม่ได้ครับ ต้องผ่านการ convert ก่อน ดังนั้นการแปลงไฟล์จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมจะนำมาสอนในรอบหน้านะครับผม ซึ่งจะแนะนำตัวฟรีโปรแกรมไว้ให้เผื่อเอาไว้ใช้ในอนาคต เนื่องจากว่าถ้าท่านจะต้องทำสื่อทำอะไรด้วยตัวเองทำ present ในการที่จะนำเสนองานนำเสนอผลงานของท่านเอง ไปดึงรูปมาจากไหนอะไรยังไง แล้วเกิดเปิดไม่ได้วิดีโอเปิดไม่ได้ ผมมีโปรแกรมตัวหนึ่งชื่อ File Factory นะครับ เป็นโปรแกรมฟรี แต่ว่าเวลาลงเนี่ยต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากว่าเออมันจะมีโฆษณาติดมาด้วย ดังนั้นเวเวลาเราลงเราเลือกไม่ลงติดโฆษณาได้นะครับผมอ่ะนะครับ ทีนี้เราเลือกจัดการไฟล์ยังไง เดี๋ยวผมจะเนรมิต นะครับ หน้าจอเนี้ยให้กลายเป็นหน้าจอของ